คุณเคยไหมนั่งไถโซเชียลอยู่ดีๆ ก็เจอเพื่อนลงรูปขับรถยุโรปป้ายแดง หรือโพสต์กินอาหารจานละพัน ทั้งที่เมื่อเดือนก่อนเพิ่งบ่นว่าต้องยืมเงินคนอื่น ถ้าคุณคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเขาทำแบบนั้น หรือแอบถามตัวเองว่า เราเองก็กำลังทำอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมจะเล่า โรคอยากดูรวย ให้ฟัง อาการนี้แพร่กระจายเร็วยิ่งกว่าไวรัส และหลายคนติดโดยไม่รู้ตัว
นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะจากข้อมูลหลายประเทศรวมถึงไทย พบว่าหนี้ส่วนบุคคลจำนวนมากมาจากการใช้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์ ซื้อเพื่อโชว์ ซื้อเพราะเพื่อนมี ซื้อเพราะกลัวตกเทรนด์ ทั้งหมดนี้ฟังดูตลก แต่ผลลัพธ์คือภาระหนี้ยาวเป็นปี
สมองเรามีระบบที่ผมขอเรียกว่า ปุ่มอยากทันใจ มันคือสัญชาตญาณเอาความสุขเดี๋ยวนี้เลย เห็นกระเป๋าแบรนด์ที่เล็งมานาน แล้วมีโปรลด 30%สมองสั่งทันทีว่า ซื้อ โดยไม่คำนวณว่าเงินพอหรือเปล่า อีกฝั่งคือโหมดผู้จัดการที่จะเตือนว่า เดี๋ยวก่อนนะ ลองคิดถึงค่าไฟ ค่าเช่า ค่าน้ำก่อน แต่ส่วนใหญ่เจอเสียงโหมดอยากทันใจกลบหมด เราอาศัยอยู่ในโลกที่การเปรียบเทียบเกิดขึ้นทุกวินาที โซเชียลทำให้เราเห็นแต่ด้านที่ดีที่สุดของคนอื่น จนคิดว่าทุกคนรอบตัวรวยกว่าเราหมด แล้วเพื่อให้ภาพเราดูทัดเทียม เราก็อัปเดตเสื้อผ้าใหม่ ซื้อของแพงเพื่อถ่ายลงบ้าง ปัญหาคือ คนที่เห็นอาจจะเลื่อนผ่านใน 3 วินาที แต่เราต้องจ่ายผ่อน 36 เดือน สมัยก่อน การกู้เงินต้องเอกสารเพียบ ตรวจประวัติอย่างละเอียด แต่ทุกวันนี้แค่นั่งจิ้มมือถือไม่กี่ที ก็มีเงินเข้าบัญชีทันที ระบบการเงินออกแบบให้คุณกู้ได้ง่าย เพราะดอกเบี้ยคือกำไรของเขา และเมื่อเงินกู้มาชนกับความอยากโชว์ มันคือสูตรสำเร็จของหนี้ก้อนโต
บางคนไม่ได้อยากได้ของใหม่เพราะอยากใช้ แต่อยากได้ปฏิกิริยาจากคนอื่น ยอดไลค์ คอมเมนต์ สวยจัง หรือเพื่อนทักแชทมาชม มันเหมือนรางวัลที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า ปัญหาคือโดปามีนแบบนี้อยู่ไม่นาน พอหมดเราก็ต้องหาของใหม่มาโชว์อีก อีกปัจจัยที่แรงไม่แพ้กันคือความกลัวตกขบวน ในยุคที่โทรศัพท์มีรุ่นใหม่ทุกปี แฟชั่นเปลี่ยนทุกซีซั่น เราก็รู้สึกว่าถ้าไม่ตาม เราจะถูกมองว่าล้าสมัย บางครั้งเราไม่ได้ซื้อเพราะต้องใช้ แต่ซื้อเพราะกลัวคำว่าเชย หลายคนอยากข้ามขั้นตอนสร้างฐานะ เลยใช้ของหรูเป็น shortcut ให้คนมองว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว ทั้งที่เบื้องหลังคือการกู้เกินตัวเพื่อซื้อภาพลักษณ์สำเร็จรูป
ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อของโรคนี้ ผมมี 5 วิธี 1. จินตนาการภาพสิ้นเดือน ก่อนซื้อลองคิดว่าปลายเดือนคุณจะเหลือเงินเท่าไหร่ 2. กฎ 72 ชั่วโมง รอ 3 วัน ถ้ายังอยากได้อยู่ นั่นแปลว่าเป็นความต้องการจริง 3. ตั้งงบโชว์ ถ้าจะซื้อของเพื่อภาพลักษณ์ให้ตั้งวงเงินที่ไม่กระทบชีวิต 4. สร้างคุณค่าจากความสามารถ ใช้เวลาไปฝึกทักษะหรือสร้างผลงาน 5. เรียนรู้เรื่องการเงิน เพราะความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเคยรูดบัตรซื้อรถหรูตอนเงินเก็บไม่ถึง 20,000 สุดท้ายต้องขายรถขาดทุน แต่หลังจากเรียนรู้วิธีจัดการเงิน เขาก็ใช้เวลา 3 ปีปลดหนี้ และตอนนี้มีเงินลงทุนสร้างธุรกิจตัวเอง นี่แหละครับ พิสูจน์ว่าถ้าเรายอมเบรกความอยากได้ทันใจ ชีวิตจะไปไกลกว่าแค่การโชว์ โรคอยากดูรวยไม่ได้เกิดเพราะเราฟุ้งเฟ้ออย่างเดียว แต่มันมาจากการผสมกันของสมอง สังคม เงินกู้ ความกลัวตกเทรนด์และความอยากย่นเวลาไปสู่ภาพลักษณ์สำเร็จรูป แต่จำไว้ อย่าให้ชีวิตคุณกลายเป็นหนังโชว์หรูที่คนดูเลื่อนผ่าน แต่คุณต้องผ่อนค่าโปรดักชันไปอีกหลายปี ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามกองมาเล่า และรอตอนต่อไป ผมจะคัดเรื่องเด็ดๆ มาเล่าให้คุณฟังเหมือนนั่งเมาท์ในร้านกาแฟ